นิทานชาดกเรื่อง กัณหฤๅษีกับเทวดา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีชายคนหนึ่งชื่อว่า กัณหกุมาร เป็นลูกชายในตระกูลที่ค่อนข้างร่ำรวย เมื่อบิดามารดาเสียชีวิตลง ก็ได้ครอบครองสมบัติทั้งหมด และได้ดำเนินกิจการของครอบครัวสืบต่อไป วันหนึ่ง กัณหกุมารได้ตรวจดูทรัพย์สมบัติของบิดาที่มีอยู่มากมาย เห็นว่าทรัพย์เหล่านี้ไม่มีสาระ ถึงจะมากมายอย่างไรก็ตาม ก็เอาติดตัวไปไม่ได้สักนิด จึงคิดออกบวชเป็นพระฤาษี ปฏิบัติตนอยู่อย่างสันโดษ ความสันโดษของฤาษีทำให้พระอินทร์เพ่งมองอยู่ตลอดเวลา ถึงกับนั่งไม่ติดที่เห็นพระฤาษีมีตบะแรงกล้า จึงเสด็จลงมาจากสวรรค์ เนื่องจากท่านเป็นคนผิวดำ เทวดาจึงแกล้งตัดว่า ชายผู้นี้ผิวดำจริงหนอ อาหารที่กินก็ดำ แถมภูมิประเทศที่อยู่ก็ดำ เราไม่ชอบใจเลย กัณหฤาษีรู้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของเทวดาจึงกล่าวขึ้นว่า ผู้ไม่ชื่อว่าเป็นคนดำเพราะมีตบะ เพราะคนที่ประกอบด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ ชื่อว่าพราหมณ์ เพราะมีบาปลอยแล้ว ส่วนบาปกรรมมีอยู่ในคนใดแล้ว ถึงจะมีผิวพรรณสวยงามอย่างไร ก็เรียกว่าเป็นคนดำทั้งนั้น เมื่อเทวดาได้ฟังพระฤาษีกล่าวเช่นนั้นแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสชื่นชม พระฤาษียังกล่าวกับเทวดาต่อว่า ถ้าท่านอยากให้พรแก่เรา เราขอพรแค่สี่ประการนี้ก็พอคือ อย่าให้ความโกรธ โทสะ โลภะ และราคะต่อผู้อื่น ทั้งสี่อย่างนี้เกิดขึ้นแก่เรา เมื่อความโกรธ โทสะ โลภะ และราคะเกิดขึ้นกับผู้ใดแล้ว จะทำให้ชีวิตเดือดร้อนนานับประการ ฝ่ายเทวดาได้ทรงบันดาลให้ต้นไม้มีผลหวานอร่อย นมัสการแล้วทรงบันดาลพรตามที่พระฤาษีขอทุกประการ จากนั้นเทวดาก็ได้เสด็จกลับไปยังวิมานของพระองค์ นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กิเลสมีแต่ให้โทษ ถ้าไม่เกี่ยวข้องได้เป็นดีที่สุด พุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ดับกิเลสได้แล้ว ย่อมอยู่เป็นสุขทุกเมื่อ